The BookTeller Podcast ตอนนี้ครับ ผมอยากชวนคุณฟังมานึกย้อนไปถึงชีวิตที่ผ่านๆมา คุณฟังคิดว่ามันเป็นชีวิตที่ดีหรือไม่ครับ มีเรื่องไหนบ้างที่เป็นเรื่องที่น่าจดจำของเรา มีเรื่องใดบ้างที่นึกแล้วน่าเสียใจ มันอาจจะเป็นการเสียใจกับการตัดสินใจเลือกของเรา เสียใจกับทางที่เราเลือก หรือเสียใจกับทางที่เราไม่ได้เลือก และถ้าหากคุณฟังสามารถย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ทำให้เสียใจหรือไม่ แล้วการใช้ชีวิตในแบบไหนถึงจะทำให้คุณพอใจกับมันมากที่สุด คำถามเหล่านี้ครับแต่ละคนก็ล้วนมีคำตอบที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ แต่ชีวิตคนเราจะเป็นตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ มันก็ไม่มีใครรู้เลย เช่นเดียวกับชีวิตของตัวละครหญิงสาวคนหนึ่ง ในหนังสือนวนิยายเรื่อง The Midnight Library มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืน ที่จะชวนให้เรามองมาถึงชีวิตที่เป็นอยู่ของตัวเอง ทบทวนมันไปกับเรื่องราวต่างๆสารพัด ชีวิตที่มันอาจจะไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบนัก แต่มันก็เป็นชีวิตที่มีค่าของเรา ในตอนนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของนวนิยายเรื่องนี้ The Midnight Library มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืน เป็นนวนิยายขายดีจากเมืองผู้ดีอังกฤษที่เขียนโดยคุณแมตต์ เฮก เรื่องนี้ครับเป็นที่ถูกกล่าวถึงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ติดอันดับขายดีและได้รับรางวัลมามากมาย ส่วนตัวแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมชอบหยิบมาเปิดอ่านซ้ำๆมาเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเปิดอ่านฉากที่ผมชอบและบทสนทนาของตัวละครที่สะกิดใจ เป็นเรื่องหนึ่งที่ชอบจนซื้อเก็บไว้ทั้งต้นฉบับภาษาอังกฤษและฉบับแปลไทย และตอนนี้ครับเวลาก็ผ่านไปพอสมควรนับตั้งแต่ที่ผมอ่านครั้งแรก และก็ด้วยเสียงจากคนข้างๆที่บอกว่าอยากให้ผมนำมาเล่าอีกครั้ง ก็เลยจะนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้กับคุณฟังได้ฟังอีกครั้งด้วยนะครับ เรื่องราวของ Midnight Library มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืน ได้เล่าถึงนอร่าซีดหญิงสาวโสดที่อยู่ในวัยประมาณ 35 ปี เธอใช้ชีวิตอยู่กับแมวหนึ่งตัวในอพาร์ตเมนต์เล็กๆครับ ชีวิตของเธอที่ผ่านมานั้นมีตั้งแต่เรื่องที่น่าหม่นหมองเสียเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แตกแยก ชีวิตคู่ที่พังทลาย ชีวิตการงานที่ไปไม่รอด มรสุมรุมเร้า จนวันๆเธอไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะออกไปไหน เพียงแค่ใช้ชีวิตไปวันๆให้มันผ่านพ้นไปเท่านั้น จนเมื่อเวลาผ่านไปครับภาระทางใจทั้งหลายที่หนักอึ้งในทุกด้านทุกมุมที่มันสะสมมานานหลายปีภาระทางใจเหล่านี้ครับมันก็กัดกินใจของเธอทุกวันเธอหมกมุ่นอยู่กับมัน เธอจมดิ่งลงไปในทุกๆวัน ทำให้ในที่สุดครับเธอต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยทางใจด้วยโรคซึมเศร้า เมื่อเธอรู้สึกว่าชีวิตนี้ของเธอมันหาดีอะไรไม่ได้แล้วมันช่างไม่มีความหมายอะไรเลย มันดูพังทลายไปเสียทุกอย่าง มันไม่ได้ดีดังใจของเธอ เธอก็เลยคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อแต่นี้ไปเธอจะมีชีวิตอยู่ด้วยเหตุผลอะไร ในค่ำคืนหนึ่งครับตอนประมาณเที่ยงคืนเธอจึงตัดสินใจลาจากชีวิตนี้ด้วยการกินยาเกินขนาด เพราะชีวิตของเธอคงไม่มีความหมายอะไรกับโลกใบนี้แล้ว เธอขอจากมันไปเลยก็แล้วกัน อยู่ไปก็เป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ในวนิยายเรื่องนี้ครับหากเราได้อ่านและได้ทำความรู้จักกับประวัติของผู้เขียนเราจะได้เห็นว่ามันได้สะท้อนสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของผู้เขียนเองเพราะคุณแมทเฮกเขาก็เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เคยอับจนหนทางกับชีวิตไม่รู้จะใช้ชีวิตอย่างไรไม่รู้จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้อย่างไร เขาพยายามหาทุกวิถีทางในการแก้ไขตัวเองไปหาจิตแพทย์กินยานั่นนี่สารพัดครับแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเลย จนสุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถเอาชนะความเจ็บป่วยทางใจนี้ได้ก็คือตัวของเขาเอง เขาต้องประคับประคองตัวเองเขาต้องดูแลหัวใจของตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับมันให้เวลากับมันและที่สำคัญก็คือใจดีและมีเมตตากับตัวเองให้มากขึ้น มันจริงอยู่ที่ความเจ็บป่วยนี้มันไม่ได้หายในเร็ววัน แต่ถ้าเขาเข้มแข็งพอแล้วเรียนรู้มันยอมรับความจริงต่อสู้ไปกับมัน ในไม่ช้ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิด มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นไปแบบ 100% แต่อย่างน้อยๆครับในทุกๆวันที่เขาเลือกเดินไป มันก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยชีวิตของเขาที่เป็นแบบนี้ครับจึงทำให้เขานั้นสามารถเขียนนิยายเล่มนี้ออกมาได้อย่างลึกซึ้งมากๆกลับมาที่เรื่องราวของนอราซีดในห้องสมุดเที่ยงคืนนิยายเรื่องนี้ครับ หลังจากที่เธอได้ตัดสินใจแบบนั้นเธอก็ล้มลงและหมดสติอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ แต่ชีวิตก็ไม่ปล่อยให้เธอได้จากไปง่ายๆ ระหว่างที่เธออยู่ในภวังค์ของความตายนั้นเธอกลับพบว่าตัวเองได้หลุดเข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เธอนั้นไม่คุ้นเคยกับมันมาก่อน สถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจ หากดูจากภายนอกมันใหญ่โตพอๆกับโบสถ์ที่ผู้คนเอาไว้นมัสการพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน และด้านหน้าของชั้นบนสุดของสถานที่แห่งนี้ มีนาฬิกาขนาดใหญ่มหึมาประดับอยู่ มันเหมือนกับหอนาฬิกาบิ๊กเบนที่อยู่ในย่านเวสต์มินสเตอร์ของเมืองลอนดอน และถ้าสังเกตดีๆครับ เข็มสั้นและเข็มยาวของนาฬิกาขนาดยักษ์นี้ ต่างชี้ไปที่จุดเดียวกัน นั่นก็คือชี้ไปที่เลข 12 ซึ่งบ่งบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน เมื่อนอร่าได้พิจารณาลักษณะของสถานที่แห่งนี้และนาฬิกายักษ์ด้านนอก เธอก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ เธอพบว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับห้องสมุด แต่บรรยากาศนั้นกลับช่างวังเวง เคว้งคว้าง และเงียบเหงา ดูน่ากลัวชอบกล ในที่แห่งนี้มีชั้นหนังสือมากมายเรียงรายกันอยู่อย่างเป็นระเบียบ บนชั้นมีหนังสืออยู่เต็มไปหมด แต่ละเล่มมีปกที่มีสีสันแตกต่างกันออกไป แต่ที่น่าแปลกก็คือ บนสันของหนังสือทุกเล่ม ไม่มีชื่อเรื่อง ไม่มีชื่อผู้เขียน ไม่มีข้อความใดๆอยู่เลย ด้วยความอยากรู้ครับคุณฟังครับ นอราซีดจึงเลือกหยิบหนังสือจากชั้นมาเล่มหนึ่ง เมื่อเธอกำลังหยิบหนังสือลงมาครับ เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ตะโกนบอกเธอว่า โอ้ ระวังนะจ๊ะหนู เสียงของผู้หญิงที่น่าคุ้นหูดังออกมาจากชั้นหนังสือ นอร่าถามออกไปว่า คุณเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นจึงแนะนำตัวว่า เธอคือบรรณารักษ์ และทันใดนั้นเอง นอร่าก็นึกออกว่า บรรณารักษ์คนนี้คือคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเคยรู้จักมาก่อน เธอคือมิสซิสเอม บรรณารักษ์ห้องสมุดในโรงเรียนมัธยมเก่าของนอร่านั่นเอง ตอนนอร่ายังเป็นเด็กนักเรียนครับ เธอชอบไประบายทุกข์ที่ห้องสมุดอยู่บ่อยครั้ง เธอระบายทุกข์ถึงปัญหาครอบครัว ระบายทุกข์ถึงอนาคตที่เธอต้องเลือก มิสซิสเอมจะรับฟังเธอเสมอ ให้คำปรึกษาที่ดีและปฏิบัติกับเธอด้วยความเมตตาทุกครั้ง จึงทำให้นอร่ารู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้มานั่งอยู่ในห้องสมุดที่โรงเรียน นอร่าถามมิสซิสเอมว่า ที่นี่ที่ไหน เธอตายแล้วใช่ไหม แต่มิสซิสเอมรีบตอบกลับมาว่า ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว นอร่ายังไม่ตายนะ ด้วยคำตอบแบบนี้ครับ นอร่าก็เริ่มสับสนและตื่นตระหนก ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเธอมาอยู่ในห้องสมุดแห่งนี้ทำไมกัน ขณะที่นอร่ากำลังงงงวยสงสัยครับ มิสซิสเอมก็เริ่มอธิบายให้นอร่าฟังว่า ระหว่างชีวิตกับความตายนั้นจะมีห้องสมุดรอคอยเราอยู่ ภายในห้องสมุดนั้นจะมีหนังสือหลายเล่มเรียงรายกันอยู่ไม่รู้จบ หนังสือทุกเล่มเปิดโอกาสให้เราได้ลองใช้ชีวิตในแบบอื่นที่น่าจะเป็นไปได้ ชีวิตที่เราไม่เคยได้เลือก ชีวิตที่เราไม่เคยได้ใช้ เพื่อให้เราได้รู้ว่าหากได้ลองใช้ชีวิตในแบบอื่นดูแล้ว เราจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปหรือไม่ เราจะทำอย่างไรหากเรามีโอกาสได้แก้ไขชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่ง หากจะพูดง่ายๆครับคุณฟังครับ ห้องสมุดแห่งนี้เป็นเหมือนสถานที่ที่มีบันทึกเหตุการณ์ชีวิตบนความน่าจะเป็นต่างๆของเรา ความน่าจะเป็นของชีวิตที่เราไม่ได้ตัดสินใจเลือกมัน ชีวิตที่เราอาจจะเคยมองข้ามมันไป หรือชีวิตที่เราเคยวาดฝันไว้ว่า อยากเป็นแบบนั้นอยากทำแบบนี้ ซึ่งชีวิตที่แตกต่างกันเหล่านั้นครับ ก็จะถูกบรรจุอยู่ในหนังสือแต่ละเล่ม มันจะบรรจุเรื่องราวและผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป เช่น ชีวิตที่เราอาจจะเลือกแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง แทนที่จะเป็นคนปัจจุบัน ชีวิตที่เราเลือกเรียนต่อ แทนที่จะออกมาเปิดกิจการเป็นของตัวเอง ชีวิตที่เราเลือกเดินทางทั่วโลก แทนที่จะลงหลักปักฐาน มีลูกเต้า แล้วสร้างครอบครัว ซึ่งคำถามสำคัญสำหรับแต่ละชีวิตก็คือ หากเราตัดสินใจแบบนั้น มันจะเป็นอย่างไร หากเราใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่ได้เลือกในตอนนี้ มันจะเป็นแบบไหน เราจะมีความสุขจริงหรือไม่ หากเราได้เลือกทำอีกอาชีพหนึ่ง เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า หากเลือกเรียนอีกสาขาวิชาหนึ่ง มันจะแตกต่างกันอย่างไร หากเลือกไปอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่ง เราจะเจอกับอะไรบ้าง ห้องสมุดระหว่างชีวิตและความตายของนอร่าครับ ก็จะมีหนังสือแบบนี้อยู่เต็มไปหมด เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเล่ม เป็นเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันออกไป และก่อนที่มิสซิสเอมจะให้โอกาสนอร่าได้ลองเลือกหยิบหนังสือที่เป็นชีวิตอื่นของเธอ มิสซิสเอมก็มอบหนังสือน่าพิศวงให้กับนอร่าได้อ่านดูหนึ่งเล่ม หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า หนังสือแห่งความรู้สึกเสียใจ ซึ่งเจ้าหนังสือเล่มนี้ครับจะบันทึกความรู้สึกเสียใจของนอร่าซีดไว้ทุกอย่าง เรียกได้ว่ามันเป็นทุกเรื่องราวที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอรู้สึกเสียใจที่ทะเลาะกับพ่อ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำงานเพื่อสังคม รู้สึกเสียใจที่เรียนผิดคณะ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เป็นนักธรณีวิทยา ซึ่งเธอเลือกเรียนทางด้านปรัชญาแทน รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เป็นคนที่ร่าเริง และใช้ชีวิตให้มีชีวิตชีวากว่านี้ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เรียนภาษาสเปน รู้สึกเสียใจที่ไม่ตกลงแต่งงาน รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองหลวง รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศกับเพื่อน รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ดูแลเจ้าเหมียวให้ดี รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีกว่านี้ รู้สึกเสียใจที่เป็นน้องสาวที่ดีกว่านี้ไม่ได้ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เรียนต่อป.โท รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิก เรียกได้ว่าหนังสือแห่งความรู้สึกเสียใจเล่มนี้ครับ มีแต่ความรู้สึกเสียใจของเธอเต็มไปหมด เมื่อเธอได้รู้ถึงความรู้สึกเสียใจต่อชีวิตที่เธอไม่ได้เลือก และชีวิตที่เธอเคยทำผิดพลาดไป เธออยากจะกลับไปแก้ไขมันหรือไม่ เธออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองในแบบไหน และเธอจะเลือกใช้ชีวิตในแบบใด ตอนนี้เป็นโอกาสของเธอแล้วที่จะค้นพบคำตอบเหล่านั้น เมื่อนอร่าได้รู้ซึ้งถึงความรู้สึกเสียใจในเรื่องต่างๆไปแล้วครับ มิสซิสเอมจึงเปิดโอกาสให้นอร่าได้ลองเลือกหยิบหนังสือบนชั้นลงมา ซึ่งแต่ละเล่มก็จะเป็นชีวิตของเธอในแบบที่แตกต่างจากนอร่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หนังสือเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนประตูมิติครับ สู่โลกคู่ขนาน หากเธอเปิดหนังสือเล่มไหนก็ตาม เธอจะวาร์ปทะลุมิติเข้าไปเป็นนอร่าในเวอร์ชันนั้นๆที่เธอเลือก เธอจะมีชีวิตตัวเป็นๆแบบนั้นเลย เธอจะได้สวมบทบาทเป็นนอร่าซีดอีกคนในโลกอีกใบหนึ่ง ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่มันอาจจะทำอาชีพที่แตกต่างกันออกไป มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน อาศัยอยู่ในสถานที่แตกต่างกัน เธอจะได้เรียนรู้อีกด้านมุมหนึ่งของการตัดสินใจใช้ชีวิตแบบที่เธอไม่ได้เลือกว่า มันจะเป็นยังไง มันจะมีความสุขไหม มันจะดีหรือร้ายอย่างไร ซึ่งสิ่งนี้ครับมันอาจจะทำให้เธอนั้นคลายความสงสัยที่เธอเคยคิดว่า ฉันจะเป็นยังไง หากฉันเลือกไปอยู่กับเพื่อนในต่างประเทศ หากฉันตัดสินใจแต่งงาน ฉันจะเป็นยังไง หากฉันตัดสินใจเป็นนักร้อง ฉันจะเป็นยังไง ซึ่งการทะลุมิติไปเป็นเธออีกคนในแบบนี้ครับคุณฟังครับ หากเธอมีความรู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่พอใจกับชีวิตในเวอร์ชันไหนก็ตาม ความรู้สึกแย่เหล่านั้นก็จะพาเธอวาร์ปทะลุมิติกลับมาที่ห้องสมุดเที่ยงคืนเหมือนเดิม พอกลับมาแล้ว เธอก็สามารถเลือกชีวิตในแบบที่เธอต้องการใหม่ได้เรื่อยๆ เธอสามารถเลือกชีวิตใหม่ที่เธอต้องการวนไปแบบนี้จนกว่าเธอจะเจอชีวิตที่เธอพอใจ เมื่อถึงตรงนี้ครับคุณฟังครับ พอเราอ่านไปเรื่อยๆ เราจะพบว่านอร่าก็พยายามแสวงหาชีวิตที่เป็นเหมือนภาพที่เธอเคยฝันไว้ในใจ แต่เมื่อเธอยิ่งหามันเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งหาไม่เจอ ชีวิตที่เธอคิดว่ามันคงจะดี มันก็กลับไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแบบตามที่เธอต้องการทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เองครับ เธอก็เลยเลือกไปเรื่อยเปื่อย ลองมันหมดกับทุกๆชีวิต สนุกบ้าง เศร้าบ้าง ตื่นเต้นบ้าง น่าเบื่อบ้าง แต่ก็ไม่มีชีวิตไหนที่สมบูรณ์แบบตามที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆ เป็นเจ้าของกิจการสตาร์ทอัพ เป็นครูที่มุ่งมั่น เป็นนักเขียนชื่อดัง เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง เป็นแม่คน เป็นนักผจญภัย เป็นอาสาสมัคร เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ เป็นอะไรต่อมิอะไรสารพัด แต่เธอก็ไม่เจอชีวิตที่น่าพอใจเลย นวนิยายเรื่องนี้ครับ สะท้อนให้เราได้เห็นว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบ หรือชีวิตที่มันจะเป็นตามที่เราปรารถนาไปหมดทุกอย่าง ชีวิตที่มันจะดีไปกับทุกๆเรื่องที่เราหวังไว้ มันคงไม่มีอยู่จริง เพราะชีวิตเป็นอะไรที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ คำว่าชีวิตบางทีมันก็มีเรื่องมีปัญหาที่เราไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นเลย บางทีมันก็มีปัญหาเข้ามาพร้อมๆกัน บางทีชีวิตมันก็ดีเกินกว่าที่เราคาดไว้ก็มี และบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแบบนั้น แต่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าใจชีวิตไปหมดทุกอย่างก็ได้นะครับ เหมือนประโยคที่มิสซิสเอมบอกกับนอร่าซีดไว้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเข้าใจชีวิตหรอก เธอแค่ต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ เดิมทีนอร่าซีดครับเธอจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ชอบดูถูกตำหนิชีวิตตัวเอง ชอบเอาตัวเธอเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น และก็ชอบหมกมุ่นกับเรื่องของคนอื่นมากเกินไป และเธอเป็นคนที่ชอบตามใจคนนั้นทีคนนี้ที จนไม่ได้ใช้ชีวิตที่เป็นตัวของเธอเอง ไม่ได้เป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็นเลย มันเลยทำให้เธอมีความสงสัยอยู่ในตัวเองตลอด และมันก็ทำให้ชีวิตของเธอนั้นแย่ลง แย่ลงไปเรื่อยๆ สิ่งนี้เองครับมันก็เลยส่งผลตอนที่เธอมีโอกาสได้เลือกใช้ชีวิตในหลายแบบในห้องสมุดเที่ยงคืนแห่งนี้ เธอก็เลยเลือกแล้วเลือกอีก เป็นนอร่าในหลายร้อยหลายพันเวอร์ชัน เพื่อตามหาชีวิตที่เธอพอใจมากที่สุด แต่เมื่อเธอยิ่งเลือกมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเองมากขึ้นเท่านั้น มันกลายเป็นว่าเธอเกิดความสับสนกับชีวิตที่เธอเลือกมากเกินไป จนเธอไม่รู้ว่าเธอทำแบบนี้เพื่ออะไร ฉันอยากจะเป็นใครฉันอยากจะเป็นแบบไหนกันแน่ ยิ่งเลือกเยอะก็ยิ่งสับสน และทำให้ยิ่งห่างไกลจากหัวใจของตัวเอง นอกจากนั้นครับนอร่าเธอยังเป็นคนที่ชอบยอมแพ้กลางทาง อย่างการเลือกชีวิตจากหนังสือแต่ละเล่มของเธอ เมื่อเธอได้เข้าไปใช้ชีวิตหนึ่งๆ พอเกิดเรื่องที่น่าเสียใจปัญหาชีวิตที่น่าเศร้าใจ ยังไม่ทันไรเธอก็ถอดใจละ ไม่เอาละ เธอขอบาย ทั้งๆที่ถ้าเธอตัดสินใจอยู่ต่ออีกสักหน่อย เรื่องดีๆมันก็อาจจะเกิดขึ้น เธออาจจะเป็นคนที่เก่งขึ้น หรือปัญหาต่างๆก็อาจจะคลี่คลายได้ แต่เธอเป็นคนที่ไม่ทันไรก็ถอดใจยอมแพ้ซะแล้ว ไม่ทันไรก็ไม่เอาแล้ว ผมชอบประโยคหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตอนที่มิสซิสเอมชวนนอร่าเล่นหมากรุก และตัวหมากบนกระดานของนอร่านั้นเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัว เธอก็ถอดใจยอมแพ้ซะละ มิสซิสเอมจึงให้ข้อคิดกับนอร่าว่า เธอต้องหัดที่จะเรียนรู้ต่อสู้จนจบเกม แม้เธอเหลือเบี้ยแค่ตัวเดียว แต่ฝั่งตรงข้ามมีตัวหมากเหลืออยู่ครบก็ตาม เกมมันยังไม่จบ เธอยังไม่แพ้จนกว่ามันจะจบลง เธอต้องเดินหน้าสู้ต่อไปกับตัวเบี้ยที่คนอื่นชอบดูถูก ที่คนอื่นมักมองข้าม มันคือตัวหมากที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้เสมอ ด้วยโอกาสเล็กๆ และการเลือกเดินที่กล้าหาญและชาญฉลาด เบี้ยผู้ต่ำต้อยนั้นก็จะสามารถพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นราชินีได้ แต่เธอจะทำให้เบี้ยเป็นราชินีได้หรือไม่ มีอยู่ข้อแม้เดียวก็คือ เธอต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อเดินไปแล้ว เธออาจจะชนะ หรือเธออาจจะแพ้ ก็ไม่มีใครรู้ได้ แต่ถ้าเธอไม่ยอมเดินหน้าต่อไปเลย ผลลัพธ์มันก็มีแค่ทางเดียว นั่นก็คือ เธอก็แค่เป็นเบี้ย และก็แพ้ในเกมนั้น ดังนั้นอย่าถอดใจยอมแพ้กลางทาง เมื่อเธอไม่ยอมแพ้ เธออาจจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ บางครั้งคนเรามันก็ไม่สามารถตัดสินชีวิตได้ใช่ไหมครับว่า ชีวิตของเราในตอนนี้ที่มันไม่ได้สมปรารถนา ชีวิตที่มันลุ่มลุ่มดอนดอนที่มันติดติดขัดขัดหรือล้มเหลวอยู่ ในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร มันอาจจะดีหรือมันอาจจะแย่ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ ดูแลชีวิตของเราด้วยความใส่ใจ เรียนรู้ไปกับชีวิตนี้ ค่อยๆประคับประคองและสู้ต่อไปกับทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา เราท้อ เราเหนื่อย เราเศร้า เราเสียใจ เราผิดหวังได้ เรายอมถอยได้ แต่อย่าได้ยอมแพ้นะครับ คนเรามักคิดว่าชีวิตที่เราไม่ได้เลือก มันจะงดงามกว่าชีวิตตอนนี้ของเราเสมอ แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งที่เราคิด มันไม่ใช่ความเป็นจริง ชีวิตตอนนี้ของเรามันอาจจะธรรมดาธรรมดา มันอาจจะไม่ได้ดูงดงามเหมือนที่เราจินตนาการไว้ มันอาจจะมีความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่ามันจะมีสภาพที่เป็นแบบไหนครับ นี่ก็คือชีวิตของเราที่มีอยู่จริง ร่องรอยทุกอย่างคือหลักฐานของการเดินทาง คือเรื่องราว คือบทเรียน คือเสียงหัวเราะ และคราบน้ำตา ชีวิตนี้ของเรามีค่ามากกว่าการยอมแพ้ง่ายๆ อย่ามัวจมอยู่กับทางที่เราไม่ได้เลือก จมอยู่กับอดีตที่บั่นทอนจิตใจ หมกมุ่นกับภาพฝันที่สวยหรู จมอยู่กับชีวิตที่เราไม่ได้เป็น แต่ลองพยายามใส่ใจชีวิตปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าของเราให้มากขึ้น ทำใจยอมรับความจริง มองชีวิตที่เราไม่ได้เลือกให้เต็มตา แล้วกล่าวอำลามัน ชีวิตที่เราไม่ได้เลือก มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราต้องโหยหามันอีกต่อไป และส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตปัจจุบันของเราดีหรือแย่ มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามีให้กับชีวิตของตัวเองด้วย เหมือนกับประโยคสำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับ ที่หยิบยกประโยคของเฮนรี่ เดวิด ทอโร นักเขียนเลื่องชื่อผู้โด่งดังที่บอกกับเราเอาไว้ว่า ไม่สำคัญว่าเราเลือกสนใจในสิ่งใด แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ เรามองเห็นสิ่งนั้นด้วยมุมมองในแบบไหน ลองถามตัวเองนะครับว่าเรามองชีวิตของเราในตอนนี้เป็นแบบไหน เราอาจจะไม่ต้องพยายามมองหาชีวิตที่ดีสมบูรณ์แบบตามที่ใจเราต้องการทุกอย่าง แค่ลองพยายามดูแลชีวิตของเราในตอนนี้ให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วนะครับ The Midnight Library ห้องสมุดเที่ยงคืน ผู้เขียนเขาทำให้เราได้ย้อนกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเราเอง ผ่านคำถามที่นางเอกของเรื่องอย่างนอราซีตั้งขึ้น มันคือคำถามที่ว่าเรามองชีวิตของตัวเราเองในแบบไหนกันแน่ และชีวิตของเรานี้มีคุณค่ามากแค่ไหนกัน ในเรื่องราวนี้ครับยังมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย เราจะได้เห็นชีวิตหลากหลายรูปแบบของนอร่า ชีวิตแต่ละแบบที่ชวนติดตาม ซึ่งตอนที่ผมชอบที่สุดครับ เป็นตอนที่เธอนั้นได้ใช้ชีวิตเป็นนักธรณีวิทยาตามที่เธอใฝ่ฝันไว้ เธอออกไปเดินทางสำรวจดินแดนน้ำแข็งที่ขั้วโลก เผชิญหน้ากับการผจญภัยหลากหลายรูปแบบ พบเจอกับผู้คนที่ทำให้มุมมองของเธอนั้นเปลี่ยนไป และเธอก็ได้เรียนรู้ที่จะรักชีวิตของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ นอร่าจะเลือกชีวิตในแบบไหน หรือเธอจะยังคงตัดสินใจลาจากโลกใบนี้ไป หรือเธอจะพบคำตอบใหม่ให้กับการมีชีวิตอยู่ ต้องติดตามในหนังสือเล่มนี้นะครับ หากคุณฟังยังไม่เคยได้อ่านครับ ก็ลองสั่งซื้อแล้วหยิบมาอ่านดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะให้อะไรดีๆกลับมาทำให้เราได้คิดและทบทวนกับตัวเองแน่นอน และก็อย่าลืมนะครับว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่า สิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองครับ หากชอบตอนนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ The BookTeller ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ